สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินครับเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่ 22 เดือนธันวาคม 2564 ชื่อเรื่องว่าคนปล้นชาติที่โหยหา ยุคห้ามรถบรรทุกเข้ากรุงในชั่วโมงเร่งด่วนประตูน้ำพระอินทร์ย่านรังสิตกลายเป็น entertainment complex ไปโดยปริยายเพียงแต่ไม่มีบ่อนแต่มีซ่องเปิดอ้าซ่าซ่องปลูกแบบชั่วคราวทรงเดียวกันหมดเป็นสิบเป็นร้อยซ่องใต้ถุนสูงทรงศาลพระภูมิเพื่อให้สอดคล้องกับพื้นที่ทุ่งซึ่งตอนปลายปีทุ่งรังสิตเป็นพื้นที่รองรับน้ำเหนือนั้นหลากลงมาถ้านั่งเครื่องบินตอนกลางคืนแล้วมองลงมาเผลอๆอาจนึกว่านี่เป็นเมืองทิพย์แดนสวรรค์ที่ไหนสักแห่งตามนิยายปรัมปรา เพราะตรงนั้นจะเห็นแผ่นดินเรืองแสงจ้ากระจุกหนึ่งทั้งสีแดงน้ำเงินเหลืองขาว ยาวพรืดเป็นกิโลกิโลขนานไปกับถนนและถ้ามองดีๆจะเห็นรถบรรทุกขนาด10ล้อขึ้นไปจอดเรียงรายไปตามแนวถนนแนวไฟนั้นยาวนับเป็นกิโลกิโลเช่นกันยุคนั้นเขาเรียกว่ารัก10ล้อต้องรอ10โมงคือไม่ว่าสมัยนั้นสมัยนี้หรือสมัยไหนกรุงเทพรถติดเหมือนกันหมดเพราะในตัวกรุงเทพเป็นศูนย์กลางทุกอย่างรวมทั้งเป็นศูนย์กลางขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุกจึงเป็นเจ้าพ่อสินค้าจากใต้เหนือออกตกจะวิ่งมารวมศูนย์รวมโกดังในตัวกรุงเทพหมดหรือจะทะลุต่อไปไหนก็ต้องผ่านมาจากกรุงเทพออกไปก่อนรัฐบาลเลยออกมาตรการยังไม่ถึง10โมงเช้าห้ามรถ10ล้อวิ่งเข้ากรุงเทพ เลยเกิดชุมทางรถ10ล้อขึ้นทางเหนืออีสานวิ่งมาจอดรอ10โมงเช้าที่ย่านประตูน้ำพระอินทร์เป็นร้อยๆคันเมื่อมารวมกันอยู่เป็นนิคมความเป็นปีๆก็เป็นธรรมชาติของสัตว์สังคมที่สถานบริการครบวงจรจะเกิดขึ้นตามเงาสังคมฝั่งหนึ่งเป็นร้านโต้รุ่งล้วนเหล้ายาปลาปิ้งมีครบอีกฝั่งเป็นซ่องล้วนมีสะพานไม้พาดถนนกับซ่องบริการเสร็จสรรพสังคมยุคนั้นเรียกว่าเป็นยุคบานบุรีคือผู้คนการเมืองไม่ยุ่งมุ่งแต่การสนุกสนานนอกจากเรื่องคอมมิวนิสต์ที่อเมริกันเข้ามาปลุกปั่นให้คนไทยตื่นกลัวแล้วอย่างอื่นแทบไม่มี ที่จู่ๆผมหยิบเอาเรื่องรังสิตประตูน้ำพระอินทร์สมัยพระเจ้าเหามาคุยทุกท่านคงสงสัยว่าเอ๊ะวันนี้ผมจะมาไม้ไหนไม่ไม้ไหนหรอกครับคือบังเอิญวานซืนเห็นตึงตังโครมครามกันเรื่องป้ายขนาดใหญ่จู่ๆโผล่ขึ้นตำตาคนขับรถขับราแถวทางด่วนย่านแจ้งวัฒนะด้วยข้อความว่าโจรปล้นชาติจะกลับมาประเทศชาติจะอยู่อย่างไรมุมขวาของป้ายมีตัวหนังสือเล็กๆว่าพรรคไทยภักดี แจ้งวัฒนะย่านทางด่วนที่ติดป้ายมันทางเดียวกันกับที่จะไปประตูน้ำพระอินทร์รังสิตผมเห็นก็เลยนึกถึงย่านนั้นขึ้นได้ก็เท่านั้นไม่มีอะไรหรอกแต่ก็เป็นที่เปรี้ยวตาผู้พบเห็นถึงขั้นซีซาร์ฮือฮากันมากถามกันขมใครวะโจรปล้นชาติและเมื่อวานนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าไทยภักดีมือปราบรอแป๊บเดี๋ยวหนูถึงที่บุญทรงชะเง้อรออยู่ถึงทุกวันนี้ก็ออกมาโพสต์ว่า มีหลายคนถามผมว่าข้อความที่ป้ายแถวทางด่วนแจ้งวัฒนะโจรปล้นชาติจะกลับมาผมหมายถึงใครทำอะไรอย่างไรผมเลยอยากถามพี่ๆน้องๆเพื่อนๆกลับว่าข้อความนี้คิดถึงใครทำอะไรอย่างไรดูซิว่าแต่ละคนเราคิดตรงกันไหมครับสำหรับความคิดผมจะเฉลยทีหลังครับอ้าวแล้วกัน นึกว่าเจ้าของป้ายจะมาเฉลยถึงตัวคนปล้นชาติกลับมาเล่นกล่องสุ่มกับลูกค้าซะนี่มันกว้างไปนิดนะคุณหมอเพราะคุณหมอใช้ศัพท์ว่าคนปล้นชาติเดายากเพราะมันเป็นณปุงสกิง จะสุ่มว่าผู้ชายก็ไม่แน่ใจ หรือจะผู้หญิงก็สองจิตสองใจเพราะคนปล้นชาตินั้นมันเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงจะว่าไปมันก็มีเกิดขึ้นแล้วจริงๆทั้งชายทั้งหญิงด้วยซ้ำใบ้หน่อยไม่ได้หรือคุณหมอ คนปล้นชาติที่ว่ามันจะกลับมานั่นน่ะชอบอมของหลวงหรือชอบกินขี้หมาน่านะถ้าคุณหมอไม่ใบ้ผมก็ไม่เล่นกล่องสุ่มกับคุณหมอไม่อยากได้หรอกรถผูกโบน่ะ ผมว่าการยกเรื่องโกงชาติเรื่องปล้นชาติขายชาติมาหาเสียงชั่วโมงนี้กลับถูกสเปคสังคมรุ่นใหม่คือวันนี้เมืองไทยเหมือนคนสองประเภทประเภทหนึ่งชอบเล่น slot machine อีกประเภทรู้ว่าการพนันไม่แตะเลยพวกที่ไม่แตะคือยังไงยังไงก็ไม่เลือกพวกโกงชาติปล้นชาติขายชาติอยู่แล้ว ส่วนพวกที่เล่นสล็อต10 บาทเอาขี้หมากองเดียวยังไงมันก็เลือกและยิ่งตอนนี้มันยิ่งอยากจะเลือกเพราะอะไรเพราะตู้สล็อตที่มันโยกตอนนี้มีแต่ตู้เปล่าเจ้ามือไม่เอาเงินใส่เหมือนแรกๆฉะนั้นโยกไปก็มีแต่ลมกับหมายเรียกจากตำรวจเมื่อกระพือโหมกับเรื่องเลือกตั้งยิ่งเห็นป้ายโจรปล้นชาติจะกลับมาแทนที่จะกลัวกลับดีใจกันยกใจมึงไอ้หรืออีโจรก็ได้ทั้งนั้นกูจะเลือกพวกมึงเพื่อให้มึงได้กลับมาไวๆจะได้มาปล้นชาติเอามาแบ่งกันอีกไงล่ะก็โจรปล้นชาตินี่แหละเป็นอนาคตใหม่เป็นความหวังใหม่เป็นทางก้าวหน้าก้าวไกลของสังคมคนรุ่นใหม่ที่เสพติดการหาเงินง่ายๆจากการโยกสล็อตตู้เก่าเฮงซวยนอกจากขี้โม้แล้วยังขี้เหนียวอีกต่างหากก็หวังรอตู้ใหม่นักปล้นชาติมืออาชีพนี่แหละเลือกตั้งมาเงินก็ต้องมาบัตร2ใบต้องจ่าย2เด้งนะเว้ยอย่าทำเก๋านี่พูดกันตรงๆนะผมสงสัยจริงๆว่าพวกนักเลือกตั้งมันไปกินอะไรมาถึงได้นอนเพ้อละเมอพบแต่เรื่องเลือกตั้ง หลายพวกหลายพรรคเป็นตุเป็นตะยังกะเลือกกันเดือนนี้เดือนหน้านอกจากพวกสสในสภาทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลรวมหัวกันทำให้สภาล่มทุกนัดแล้วหรือไม่ก็พอมีกฎหมายรัฐบาลเข้าสภาก็โหวตคว่ำเพื่อให้เป็นเหตุต้องยุบสภาตามกฎหมายแล้วผมยังมองไม่เห็นอะไรเป็นเหตุให้ต้องยุบสภาสนองตัณหาพวกแทงไฮโลถูกแดกแล้วร้องไห้เขย่าใหม่ในตอนนี้ถ้าอยากกันจนตัว สีตัวสั่นนายกหมั่นไส้ยุบสภาวันนี้พรุ่งนี้ไปเลยแล้วเลือกตั้งด้วยกติกาเก่าเป็นหลักจะเอาอย่างนั้นกันไหมล่ะก็ไม่เอาจะเอาแบบชัวร์ๆบัตร2ใบแลนสไลด์อย่างที่มั่นใจกูมาแน่แต่นั่นทั้งกฎหมายเลือกตั้งทั้งกฎหมายพรรคการเมืองยังไม่เป็นตัวด้วยซ้ำแล้วจะกระสันรีบกระ ด่านเลือกตั้งกันไปทำไมล่ะยังไงยังไงกรกฎาคม65นั่นแหละการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อสำเร็จความใคร่ของสสกันเองโดยตรงถึงจะถึงจุดกระสันที่ปมประสงค์ครบองค์ทางเลือกตั้งอีกอย่างรัฐบาลมีงานสำคัญเป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติที่ต้องทำคือเป็นเจ้าภาพงานเอเปก 2022 มันเป็นงานระดับโลกเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีประเทศที่ระดับผู้นำโลกหลายสิบประเทศเช่นโจไบเดนสีจิ้นผิงปูตินจะมาพร้อมหน้ากันที่ภูเก็ตประเทศไทยราวๆเดือนพฤศจิกา 65 ถ้าโลกไม่ถึงขั้นโลกาวินาศไปเสียก่อนศูนย์อำนาจโลกจะมารวมตัวกันที่ประเทศไทย ในเมื่อไทยเป็นเจ้าภาพถ้ายุบสภาเท่ากับตอนนั้นพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรักษาการแล้วใครเขาจะบ้ามาประชุมกับนายกรักษาการล่ะซึ่งไม่มีศักดิ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตกลงไปลงนามอะไรกับเขาได้เลยอย่างดีที่สุดเป็นการให้เกียรติประเทศไทยแต่ละประเทศเอเปกเขาอาจจะส่งแค่รัฐมนตรีช่วยหรือระดับทูตสักคนมาพอเป็นพิธีก็ได้ฉะนั้นผมจึงมองว่าจะบ้าเลือกตั้งกันไปเพื่ออะไรตอนนี้กุมภา66นั่นแหละเร็วสุดถ้าอยากกันนักหรือถ้าทนรอกันไปขนาดนั้นไม่ได้ก็มีอีกทางให้ไอ้คนปล้นชาติมันเข้ามาออกหน้านำประยุทธ์ยึดทำเนียบสถาปนาอำนาจไปเองเลยส่วนไอ้ตี๋2ตัวนั่นน่ะมันดีแต่เห่าในรั้วกล้าโผล่หัวซะที่ไหนล่ะ พวกที่ถูกหลอกไปติดคุกกำลังแค้นเห็นว่ามีการวางแผนถลกหนังนายกโซเชียลกันอยู่มิใช่หรือ นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ 22 เดือนธันวาคม 2564 นะครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจคนปล้นชาติที่โหยหามันจะกลับมาจริงหรือไม่เรื่องนี้ก็น่าสนใจรอวันที่ทางด้านคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีนั้นได้ออกมาเฉลยว่าคุณหมอพูดถึงใครหมายถึงใครที่บอกว่าโจรปล้นชาตินั้นจะกลับมาเรื่องนี้น่าสนใจน่าติดตามนะครับเพราะว่าเรื่องของโจรปล้นชาติอย่างที่คุณเปลวสีเงินบอกมันเคยทำทั้งผู้หญิงและผู้ชายปล้นไปแล้วหนีหายเข้ากลีบเมฆไม่ว่าอมของหลวงหรือว่าอมขี้หมาเวลานี้ก็ดีแต่ได้ออกมาพูดแล้วก็แถไปเรื่อยๆจนสีข้างถลอกปอกเปิกไปจนหมดแล้วนะครับ